ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
อ้าวยังคงมีคนที่มีความสุขอยู่บนความทุกข์ของคนอื่นนะครับเรื่องของหน้ากากอนามัยก็ทลายกันได้อีกแก๊งหนึ่งแล้วนะฮะรองผบชน.แนะนำกำลังตำรวจตรวจสอบโกดังสินค้าแห่งหนึ่งที่ย่านราษฎร์บูรณะ ไปยึดหน้ากากอนามัยเถื่อนมูลค่ากว่า 2,500,000 บาทฮะแล้วไปเจอสินค้าหนีภาษีอีกเพียบเลยพลตำรวจตรีจิรพัฒน์ ภูมิจิตรรองผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยพร้อมกำลังชุดปฏิบัติการปราบปรามการละเมิดทรัพย์สินทางปัญญาเข้าตรวจสอบโกดังสินค้าครับอยู่ที่แถวๆบางปะกอกกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละฮะหลังจากได้รับแจ้งบอกว่ามีการลักลอบขนส่งสินค้าผิดกฎหมายเข้ามาเก็บไว้ที่นี่เมื่อเจ้าหน้าที่สะกดรอยติดตามเนี่ยก็มีการนำเข้าสินค้าต่างๆเข้าๆออกๆโกดังแห่งนี้นะฮะก่อนจะแสดงตัวต่อผู้ดูแลแล้วเขาก็ยินยอมไม่ได้หนีนะฮะแล้วก็ยังไม่ได้ปริปากอะไรอย่างนี้นะครับจากการตรวจสอบโกดัง A นั้นไปเจอลังกระดาษบรรจุหน้ากากอนามัยไม่ผ่านการรับรองมูลค่าคือกว่า 2.5 ล้านชิ้นเขาบอกนะมูลค่าประมาณ 2.5 ล้านบาท แล้วก็ ตัวของหน้ากากอนามัยก็ 2.5 ล้านชิ้นด้วยคือชิ้นละบาทแบบนี้เหรอ แล้วก็ยังมีสินค้าประเภทอุปกรณ์ไฟฟ้าเครื่องมือช่างที่พบว่าไม่มีเอกสารสำแดงภาษีเป็นสินค้าละเมิดลิขสิทธิ์จำนวนมากนะครับที่ยังประเมินค่ามิได้เจ้าหน้าที่ก็เลยอายัดไว้ก่อนจะนำของกลางส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีครับ
ช่วงนี้คงต้องตรวจสอบต่อเพราะว่าในพื้นที่เนี้ย มีจำนวนมาก ตรวจเบื้องต้นคร่าวๆเนี่ยก็พบ หน้ากากอนามัยเนี่ยประมาณ 2,500,000 ชิ้นนะครับ มูลค่าก็หลายล้านบาทนะครับ
แล้วพอทราบเจ้าของไหมครับ
เดี๋ยวขอตรวจสอบนะครับเพราะตรงนี้ก็เราพบ ผู้ดูแลโกดังเพียงคนเดียว
ก็ยังอุตส่าห์มีคนทำแบบนี้อีกนะคะ
สวัสดีครับผมจั๊ด ธีมะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe YouTube ข่าวช่องวันจะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์เปิดเผยทุกความจริงจากทีมข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ